สวัสดีครับพบกับผมนิวจากรายการ iNewch นะครับวันนี้เราอยู่กับ NAS หรือว่าหน่วยเก็บข้อมูลบนเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นวงแลนหรือว่าวง Wi-Fi ในบ้านหรือว่าออฟฟิศเล็กๆเนี่ยจริงๆแล้วผมเพิ่งมาศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วก็ได้รวบรวมทำเป็นหัวข้อที่น่าสนใจ ซึ่งถ้าเกิดว่าส่วนหนึ่งส่วนใดมันไม่ถูกต้องตามหลักการพี่ๆสามารถแย้งผมได้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมตอนนี้นะครับนี่คือ synology รุ่น DS220 Plus นี่มีเครื่องหมายบวกมาด้วยนะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยซึ่ง DS เนี่ยมันก็ย่อมาจาก Disk Station หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยก็คือสถานี harddisk นั่นเองมาเริ่มกันที่ What is NAS หรือว่า Network Attached Storage นะครับสิ่งนี้เองเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาให้ไม่เหมือนกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะไม่เหมือนกับแล็ปท็อปไม่เหมือนกับ device ในบ้านแน่นอนเพราะว่าสิ่งนี้เองเนี่ยจะต้องถูกเปิดใช้งานตลอด 24 ชั่วโมงได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับซึ่งเขาจะแบ่งโหมดการใช้งานอยู่ 2 โหมดด้วยกันนั่นก็คือโหมดทำงานปกติจะกินพลังงานอยู่ที่ 15 วัตต์แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีใครใช้งานในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยจะเข้าสู่การ hibernate นะครับก็จะมีการกินพลังงานอยู่แค่ 4.5 วัตต์เท่านั้นเองซึ่งถ้าเทียบกับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแน่นอนว่าการกินไฟนั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับเราจะต้องเอาตัวเครื่องเนี่ยไปเชื่อมต่อกับวงแลนที่มีเราเตอร์ตัวเดียวกันเมื่อใดก็ตามที่เพื่อนเรามาหาที่บ้านหรือมีคนมาเยี่ยมเราที่ออฟฟิศเขาขอรหัส Wi-Fi ไปปุ๊บแล้วเขาจะเข้าไปใน NAS ขโมยข้อมูลของคุณมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าระบบของ NAS เองเนี่ยคุณจะต้องมีรหัสผ่านก่อนคราวนี้มันมีคำถามเกิดขึ้นแล้วครับว่าเรามีคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอยู่แล้วเรามีโน้ตบุ๊กอยู่แล้วเราจะซื้อ NAS มาใช้ทำไมในเมื่อค่าตัวของเขาก็ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหมครับปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะโหลดไฟล์จาก Android หรือว่าจาก iPad หรือว่าจาก SD card ต่างๆนานาที่เป็นรูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยเราก็จะต้องเอาอุปกรณ์นั้นๆมาเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งก่อนแล้วก็ทำการ Copy ลง harddisk เครื่องนั้นแล้วก็ค่อยเอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยเอามาจิ้มเสียบดาวน์โหลดกันไปรอกันไปรอกันมามันก็ดูหลายขั้นตอนแต่คราวนี้เองเนี่ย NAS มันเปรียบเสมือนเป็นตัวกลางครับในการจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาสายมาเสียบก็ได้เราสามารถเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยเข้าใช้งานผ่าน Wi-Fi ได้เลยใครต้องการจะใช้ไฟล์ไหนก็ดาวน์โหลดได้เลยโดยที่ไม่มีข้อจำกัดครับสำหรับใครนะครับที่มีข้อมูลสำคัญอย่างเช่นบัญชีทางการเงินนะครับหรือว่าไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอปกติเราก็คงจะโหลดข้อมูลเหล่านั้นเก็บไว้ใน external hard disk แบบนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับมันก็ยังเป็นวิธีการที่ดีอยู่แต่นั่นเป็นการทำงานแบบ manual หรือว่าเราจะต้องทำได้ด้วยตัวเองแต่ว่าตัว NAS เนี่ยมันมีระบบหนึ่งนะครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเรียกว่า RAID เราจะต้องมี harddisk จำนวน 2 ลูกเป็นอย่างต่ำ วิธีการที่ปลอดภัยที่สุดนั่นก็คือการตั้งค่าแบบ RAID 1นะครับ เวลาเราอัปโหลดไฟล์เข้าไปเก็บไว้ที่ NAS เนี่ยเขาจะทำการ Copy ข้อมูลจาก harddisk ลูกที่ 1 ไปเก็บไว้ใน harddisk ลูกที่ 2 แบบเหมือนกัน เรียกว่า Mirroring นะครับ เมื่อใดก็ตามที่ harddisk ลูกใดลูกหนึ่งมันเสีย มันจะยังมีข้อมูลที่เหมือนกันเก็บไว้ในอีกลูกหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้มันสูญหายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้พื้นที่การจัดเก็บที่เยอะขึ้นมาหน่อยเนี่ย ให้เราทำเป็นแบบ RAID 0ครับ harddisk จะทำการสลับกันเก็บข้อมูล ลูกหนึ่งเก็บข้อมูลชุดที่ 1 ลูกหนึ่งเก็บข้อมูลชุดที่ 2 เมื่อใดก็ตามนะครับที่ harddisk ลูกใดลูกหนึ่งมันเสีย จะยังมีข้อมูลบางส่วน ย้ำนะครับว่าบางส่วนหลงเหลือเก็บไว้อยู่ใน harddisk อีกลูกหนึ่งนั่นเอง และอีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับที่เราจะพูดส่งท้ายก่อนไปทำความรู้จักกับอุปกรณ์ตัวนี้ NAS เองเนี่ยมันสามารถใช้งานร่วมกับ Third Party ต่างๆ หรือว่าพวกโปรแกรมเสริมได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ วิธีการหนึ่งที่ผมชอบมากๆ คือด้วยความที่ iNewch เนี่ยเป็นสื่อออนไลน์นะครับทำทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ในด้านของเว็บไซต์เองเนี่ย ซึ่งไอตัว NAS ของ Synology รุ่นนี้เองหรือว่ารุ่นที่สูงกว่านี้เนี่ยรองรับการใช้ CMS ได้หลากหลายยี่ห้อเลย ทั้ง WordPress แบบที่ผมใช้ Joomla หรือว่า PHP MyAdmin ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ส่วนนี้เองเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีประโยชน์อย่างไร เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ข้อมูลชุดถัดไปที่ผมเตรียมมาเล่าให้ฟังนะครับ นั่นก็คือสเปคของ Synology DS 220 Plus ซึ่งผมขอนิยามสั้นๆแล้วกันนะครับว่ารุ่นนี้เองเนี่ยมันเหมือนเป็นรุ่นที่เริ่มต้นใช้งานง่ายๆ จับต้องง่ายๆ เหมาะสำหรับคนที่ใช้ NAS เป็นครั้งแรก ซึ่งรวมถึงผมด้วย ผมไม่เคยใช้มาก่อน เราสามารถอัปเกรดได้นิดหน่อย โอเค เราทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวมาเริ่มกันครับ ส่วนแรกคือ CPU CPU ของ NAS เองเนี่ยสำหรับผมเองนะครับผมไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของมันสักเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้ใช้ NAS ทำการประมวลผลอะไรเยอะแยะอยู่แล้ว CPU เขาใช้เป็น Intel Celeron J4025 มันไม่ได้เห็นข้อแตกต่างนั้นก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่าอะไรให้ฟังนะครับ ส่วนในเรื่องของ RAM เนี่ยตัวนี้เองมีความสำคัญมากนะครับ ถ้าแรมมันต่ำจะทำให้เวลาเราใช้งานพร้อมกันหลาย ๆ device เนี่ยมันเกิดปัญหาความหน่วงได้ แรมที่เขาให้มาจากโรงงานอาจจะไม่ได้เยอะมากพอ อาจจะทำให้การตอบสนองไม่ได้ทันใจขนาดนั้นนะครับ ซึ่งในสเปคก็คือ2 จิกเราสามารถเพิ่มได้สูงสุดนั่นก็คือ6 จิกนะครับ ใครที่มีทรัพยากรเงินนะครับก็สามารถไปอัปเกรดได้นิดๆหน่อยๆ ตัว NAS รุ่นนี้เองเนี่ยรองรับ harddisk จำนวน 2 ขนาดด้วยกันนะครับ เราสามารถเปิดดู drive bay ด้านในได้เลย เราสามารถที่จะถอดออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ลูกที่ 1 ลูกที่ 2 ง่ายๆ แบบนี้เลย การประกอบเนี่ยไม่จำเป็นต้องอ่านคู่มือก็ได้ เพราะว่าเราสามารถวาง harddisk ไปใส่ตัวล็อก แล้วก็ยัดเก็บเข้าไปใน drive bay ง่ายๆ แบบนี้นะครับ ซึ่ง 2 ขนาดที่ผมว่าไปเนี่ยนั่นก็คือขนาดมาตรฐานอยู่แล้ว เริ่มตั้งแต่ 3.5 นิ้วนะครับที่เป็นไซส์เดียวกับที่เราเอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนั่นแหละ รวมถึง harddisk ที่เป็นของโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปก็จะมีไซส์อยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับสำหรับใครเองนะครับที่มี SSD ที่เป็นไซส์ 2.5 นิ้วเหมือนกันเนี่ยก็สามารถนำมาใช้กับ NAS รุ่นนี้ได้นะครับรองรับด้วยกันนั่นเอง เขาก็มี limit อยู่ด้วยนะ ก็คือรวมกันแล้วได้ 32 เทราไบต์หรือแปลง่ายๆก็คือข้างละ 16 เทราไบต์นั่นเอง โห 16 เทราไบต์เนี่ยมันเยอะโคตรโคตรเยอะแบบเยอะมากๆอ่ะ ไม่ใช่ว่ามองว่าเป็นเครื่องเล็กๆ แล้วความสามารถมันจะด้อยอะไรไปขนาดนั้น ผมมองว่าตัวนี้เองมันสามารถตอบโจทย์สำหรับใครหลายๆ คนได้ดีเลยทีเดียว แต่คราวนี้เองนะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะมาสารภาพบาปไว้ก่อนเลยดีกว่านะครับ ผมขอหยิบไอตัว harddisk ที่ผมใช้งานขึ้นมาให้ดูก่อนนี่โชว์โลโก้เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ แน่นอนนะครับว่าพี่ๆในวงการ NAS หรือว่าคนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้ว คงจะกำลังพิมพ์ตุ๊ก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 เฮ้ย NAS เนี่ยมันไม่ควรใช้กับ harddisk ที่เป็นแบบตามบ้านทั่วๆไปนะเว้ย เองจะต้องใช้ harddisk เฉพาะเท่านั้น ใช่ครับ เรื่องนี้ผมทราบดี แต่เนื่องด้วยว่าผมมาเล่าในสไตล์แบบคนเริ่มต้นนะเนาะด้วยความที่ว่า harddisk ที่สร้างมาสำหรับ NAS เนี่ยราคามันอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับ ก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้กับ harddisk ทั่วๆไปอย่าง WD Blue ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสเปคของ WD Blue เนี่ยก็มีค่า read write ที่มีความเร็วอยู่ประมาณสัก 150 ถึง 180 เมกะไบต์ per second นะครับ มันก็เร็วอยู่แล้วนะครับ แต่จริงๆ แล้วตัว NAS เองเนี่ย มันสามารถรองรับการเขียนเร็วสุดอยู่ที่ 192 เมกนะครับ แล้วก็อ่านเร็วสุดอยู่ได้ที่ 225 เมก มันไวมากกว่าการเอาแฟลชไดรฟ์มาก๊อปไฟล์ซะอีก คุณควรจะใช้คู่กับ WD Red นะครับ ซึ่ง WD Red เองเนี่ยก็มีความสามารถที่เข้ากับ NAS ได้ดีมาก ๆ รองรับการเปิดใช้งาน 24 ชั่วโมงแบบไม่มีปัญหานะครับ Hard Disk ที่ใช้ได้กับ NAS รุ่นนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น WD ก็ได้นะ เราไปใช้กับ Toshiba Seagate หรือยี่ห้ออื่นๆก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าผมไม่รู้จักกับอุปกรณ์เหล่านั้นเลย เพราะว่าผมใช้ WD มาตั้งแต่อายุ 1 ขวบอะเอ้ย มึงจะเวอร์ไปไหนวะเนี่ย <laughs> เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมได้ทำการถอด harddisk ออกมาให้ดู ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาเราจะถอดเปลี่ยนอุปกรณ์ใด ๆ ก็แล้วแต่เราก็คงจะต้องปิดเครื่องก่อน แต่จริงๆ แล้วรุ่นนี้เองเนี่ยก็รองรับเทคโนโลยีขั้นสูง คล้ายๆกับเซิร์ฟเวอร์ที่มีราคาแพงๆ เลยนะครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่า Hot Swap มันคือฟังก์ชันที่เราไม่จำเป็นต้องปิดเครื่องเพื่อที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ก็ได้ โดยที่อุปกรณ์นั้นๆ ไม่มีความเสียหายเลยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้เองเนี่ยก็เหมาะสำหรับใครก็ตามที่ใช้ RAID 1 เท่านั้นนะครับ ซึ่งไอ้ Hot Swap เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเป็นเว็บ Facebook แล้วกัน ในขณะที่เรากำลังอยากจะโพสต์รูปหรือว่าโพสต์วิดีโอเนี่ย ปรากฏว่าไอ้ตามาร์คซักเกอร์เบิร์กมันอยากจะเปลี่ยน harddisk ขึ้นมา แล้วเซิร์ฟเวอร์มันดันไม่รองรับ Hot Swap เท่ากับว่ามันจะต้องปิดเซิร์ฟเวอร์ก่อน แล้วเว็บที่เรากำลังเล่นอยู่มันก็ดับลงมันก็ error ไปใช่ไหมครับ แต่เมื่อมันมีเทคโนโลยีนี้เขาสามารถถอดอุปกรณ์เปลี่ยนได้โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และนั่นก็คือหลักการเดียวกันกับเวลาเราเอาไฟล์เข้าไปเก็บใน NAS นั่นก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าอยู่ดีๆดาวน์โหลดแล้วไฟล์มัน error หรือว่าไฟล์มันโหลดไม่ขึ้นได้อย่างไรสำหรับการเลือกตำแหน่งที่จะจัดวางไอตัว NAS รุ่นนี้เองล่ะก็นะครับไม่ว่าจะเป็นบนหัวนอนบนตู้หรือว่าบนโต๊ะคอมพิวเตอร์เองเนี่ยโต๊ะคอมมันไม่มีที่เหลือแล้ว ผมก็เลยเลือกที่จะเอาตัวเครื่องไปวางไว้เหนือเครื่องปริ้นทุกวันนี้คงไม่มีใครใช้สแกนเอกสารอยู่แล้วใช่ไหมครับผมก็เลยเอาตรงนั้นแหละเป็นที่วางของซะเลย มีทั้งลำโพงเราเตอร์และก็ NAS รุ่นนี้แหละเท่ากับว่าน้ำหนัก 1.3 กิโลกรัมไม่ได้หนักจนเกินไปครับ มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราจะพามาดูวิธีการใช้กันบ้างดีกว่า จะถูกแบ่งออกเป็น 2 วิธีการผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีแรกก็คือพิมพ์ URL ไปในช่องของการ search ในหน้าเบราว์เซอร์ก็คือ 192.168.1.51 แล้วตามด้วย semicolon 5000 หรือว่า 5,000 นั่นเอง ซึ่งพอเรากด enter ไปปุ๊บ จะเข้าสู่หน้าการใส่รหัสผ่าน เพื่อที่จะผ่านไปสู่การ manage ไฟล์ต่างๆนะครับ และยังมีอีกวิธีการหนึ่งก็คือการตั้งค่า Quick Connection คือการที่เราสามารถพิมพ์ quickconnect.to แล้วตามด้วย slash user ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใช้งานครั้งแรกเราก็กด bookmark ไว้เลย ครั้งหน้าจะได้ไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่นะครับ หากเราใช้ผ่านอุปกรณ์ Android หรือว่า iOS ก็ตามนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเข้าผ่านหน้าเว็บก็ได้ เพราะเขามีแอปพลิเคชันมาให้ใช้งาน มันแตกย่อยสาขาออกมาเยอะมากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่ออะไรอะเนาะ ซึ่งก็มีรายชื่อดังนี้ เริ่มด้วยที่แอปแรกนั่นก็คือ DS File เราสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ทั้ง 2 ระบบเป็นโลโก้เหลืองๆแอปนี้เนี่ยจะมีหน้าที่ก็คือ เราสามารถจะจัดการทุกอย่างผ่านระบบของ NAS ได้เลยนะครับ มันรวมไว้อยู่แล้ว ทั้งเรื่องของเปิดดูรูป เปิดดูวิดีโอ เปิดฟังเสียง จะอัปโหลด จะดาวน์โหลดไฟล์อันนี้ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ แอปพลิเคชันอันถัดมานั่นก็คือ DS Photo แอปนี้คือการไว้เปิดภาพที่เป็นอัลบั้มแค่นั้น รวมถึง DS Audio ไว้เปิดเพลงที่รวมกันเป็นหมวดหมู่แค่นั้น รวมถึง DS Video ไว้เปิดคลิปแค่นั้น แล้วก็ปิดท้ายด้วย DS Moment นะครับ แอปพลิเคชันนี้เองเนี่ยจะคล้ายๆกับ Google Photo ซึ่งเวลาเราถ่ายรูปไปปุ๊บเนี่ยมันจะทำการอัปโหลดขึ้นไปบน Cloud Storage ของ Google ที่เรียกว่า Drive โดยอัตโนมัติ แต่ในระบบของ Synology เองเนี่ยเขาจะทำการเอาไฟล์นั้นๆเนี่ยอัปโหลดเข้ามาใส่ไว้ใน NAS ที่อยู่ในบ้านของเราไว้แทนนะครับ ใครสะดวกใช้งานใครชอบวิธีการแบบนี้ ลองไปดาวน์โหลดมาใช้ได้เลยครับ ง่ายๆ เรารู้ถึง วิธีการเข้าใช้งานแล้ว คราวนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ควรรู้ก่อนจะ set up ตัว NAS กันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่ง harddisk ที่เราเอามาใช้กับ NAS เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นก็เป็นหรือเปล่านะ แต่จากการสอบถามเพื่อนผมเองที่ทำงานด้าน network มาค่อนข้างนาน อยู่กับ Storage Server อะไรมาหลากหลายรุ่นเนี่ย ก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะครับ ว่าเวลาเราจะเอา harddisk เอามาใส่ไว้เพื่อใช้งานกับ NAS เนี่ย เราเอามาใส่เป็นครั้งแรก จะต้อง format ก่อน นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเรามี harddisk ที่เก็บข้อมูลเอาไว้อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอหรือเสียงเพลงเนี่ย เราจะต้องให้ข้อมูลที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันหายไปเป็นศูนย์ก่อนนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าผิดหวังอยู่อย่างหนึ่งตอนที่ผมรู้เรื่องนี้เป็นครั้งแรกว่า เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่า harddisk ลูกนั้นมันเป็นลูกที่เราตั้งใจจะ backup ไว้อยู่แล้วเนี่ย เราจะต้องลบทิ้งทั้งหมดเหรอวะ ใช่ครับ มันต้องลบทิ้งทั้งหมด มันเกิดจากว่าไอตัวไฟล์ระบบของ NAS เองเนี่ย มันเป็นไฟล์เฉพาะนะครับที่เรียกว่า BTRFS ซึ่งมันไม่ตรงกับไฟล์ระบบของ Windows OS วิธีการจัดเก็บไฟล์มันต่างกันครับ Format เพื่อไปใช้ระบบของเขาก่อนนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยเอา harddisk ลูกนั้นๆเนี่ยไปใช้งานกับ NAS อยู่ก่อนแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง Format นะครับ มันใช้งานต่อกันได้เลยทันที ด้านหลังของตัว DS220 Plus นะครับ จะมีฟีเจอร์หนึ่งเองที่ผมชอบมากนะครับ แล้วก็น่าจะเหมาะสำหรับออฟฟิศจริง ๆ เพราะว่าในแต่ละออฟฟิศผมเชื่อว่าไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตเพียงแค่เจ้าเดียวหรอก ทุกวันนี้เนี่ยผมมีเน็ต 2 เจ้า ก็คือ TBB กับ True เพื่อให้เวลาผมทำการสตรีมมิ่งเกมหรือว่าอัปโหลดไฟล์ส่งลูกค้าเนี่ย บางครั้งบางทีมันก็เกิดอาการดวงซวยอะเนาะ อยู่ดีๆเน็ตมันก็ล่ม อยู่ดีๆเน็ตมันก็มีปัญหา เพราะว่าทุกวันนี้เราใช้งานผ่านสายไฟเบอร์ไง fiber optic เนี่ยมันเป็นใยแก้ว มันขาดง่าย มันหักง่าย เพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นบ่อยๆ และการที่เรามี ISP หรือว่าผู้ให้บริการทั้ง 2 เจ้าเนี่ยมีข้อดีสำหรับการใช้ NAS ด้วยเหมือนกันนะครับ คือเราสามารถเอาสายแลนมาจิ้มต่อพอร์ตที่ 1 แล้วก็พอร์ตที่ 2 เป็นอินเทอร์เน็ตอีกเจ้าหนึ่งได้เลยทันทีนะครับ ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตเส้นใดเส้นหนึ่งมันล่ม อินเทอร์เน็ตอีกเจ้าเนี่ยจะมาเข้าทำงานแทนที่โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เนื่องด้วยว่าด้านภาษาของบางคนอาจจะไม่ได้แข็งแรง อาจจะไม่ได้อ่านแล้วรู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะ เพราะว่ามันคนละภาษากับที่เราเกิดมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยในระบบของเขาสามารถเลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นั่นเองนะครับ และสำหรับใครเองนะครับที่รู้สึกว่าณขณะที่เครื่อง NAS เนี่ยมันทำงาน ไอ้ไฟที่อยู่ตรงหน้า panel ตรงนี้มันแยงตา เนื่องด้วยว่าเราอาจจะจัดเก็บตัวเครื่องไว้บนหัวนอน หรือว่าอยู่ในส่วนที่มันส่องสว่างเราตอนนอนหลับไหลเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไป set up ได้นะครับ โดยการปรับความสว่างได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นปรับให้มันอ่อนลงมานิดนึง หรือว่าเร่งให้มันสูงสุดเลย หรือเลือกที่จะปิดการใช้งานไปเลยก็ได้ นี่มันเป็นเรื่องหนึ่งนะที่มันเป็นเรื่องเล็กๆอ่ะแต่เขาก็ใส่ใจให้มันมีฟังก์ชันนี้เกิดขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมค่อนข้างชอบและเป็นเรื่องที่ชื่นชมเลยนะว่าสิ่งนี้เองเนี่ย มันต้องอยู่คู่กับ NAS ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้นะครับ ฟังก์ชันนี้เราจะต้องลงแอปเพิ่มเติมในตัว NAS มันอยู่ในระบบของเขาอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปโหลดเองในหน้าเว็บไซต์นะครับ ชื่อแอปอันนี้เนี่ยมันเรียกว่า Cloud Sync นะครับ ปกติเราคงจะมีการใช้งาน Cloud Storage อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Dropbox Google Drive นะครับ หรือว่า Amazon Cloud อะไรประมาณนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครมี ID อยู่ เราสามารถมา sync ข้อมูลเหล่านั้นได้ โดยที่เมื่อไหร่ก็ตาม เราใช้ Android อัพไฟล์เข้าไปเก็บไว้ใน Google Drive เขาก็จะทำการ duplicate ไฟล์นั้นๆเอามาใส่ไว้ใน NAS เครื่องนี้ให้มันเหมือนๆกันด้วย นั่นเท่ากับว่าเราไม่จำเป็นต้องฝากชีวิตไว้กับ Cloud Storage ของคนอื่นเพียงอย่างเดียว เขามีแอปมาให้เราใช้แบบฟรีๆ แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลย เลือกโหลดได้เลยตามใจ เฮ้ยทำไมมันมีแต่เรื่องที่ชอบวะ มันไม่มีเรื่องที่ติเลยเหรอ สิ่งนี้คือฟีเจอร์ในการแชร์ไฟล์จาก NAS เนี่ยให้คนนอกวงแลนมันโหลดได้ คล้ายๆกับการใช้ Google Drive นั่นแหละ คือการเอาลิงก์ไปให้เขา แล้วเขาก็โหลดได้เลย โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องอยู่บ้านหลังเดียวกัน ไม่จำเป็นจะต้องมาต่อ Wi-Fi ในออฟฟิศของเราก็ได้ เราสามารถใส่รหัสผ่านเพื่อที่ให้คนโหลดเนี่ยจำเป็นต้องมีรหัสเท่านั้นถึงจะโหลดได้ อันนี้คือความปลอดภัยขั้นแรกและเราสามารถตั้งเวลาการเริ่มดาวน์โหลด หรือว่าสิ้นสุดการดาวน์โหลดได้ด้วย เราสามารถจะกำหนดจำนวนการดาวน์โหลดได้ ไฟล์นี้ขอให้มีการดาวน์โหลดแค่ 2 ครั้งเท่านั้น ใครที่มาโหลดครั้งที่3เนี่ยแสดงว่าไอเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเราแล้ว มันเป็นตัวปลอมแล้ว อะไรประมาณนี้นะครับ ลองไปตั้งค่ากันได้เลย เราจะสังเกตว่าตัวหน้า panel ของ NAS รุ่นนี้เองจะมีพอร์ตสีฟ้าๆที่เป็น USB Type A อยู่นะครับ แต่ที่ด้านหลังก็จะมีอีก1พอร์ตเช่นเดียวกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้เอาไว้ต่อเมาส์หรือว่าต่อคีย์บอร์ดนะครับเขาเอาไว้ให้เราเนี่ยเสียบเข้ากับแฟลชไดรฟ์หรือว่าเสียบเข้ากับตัว card reader นะครับ ในกรณีที่เรามีไฟล์อยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วเราไม่มีโน้ตบุ๊กเราไม่มีคอมพิวเตอร์ เสียบตรงๆเข้าไปตรงพอร์ตนี้ได้เลยนี่ชึบเข้าไปแบบนี้ แล้วให้เราทำการกดปุ่มตัว C นะครับหรือย่อมาจากคำว่า Copy นั่นเองกด 1 ครั้งตัว NAS เนี่ยจะมี preset การทำงานโดยอัตโนมัติอยู่แล้วก็คือมันจะทำการดาวน์โหลดไฟล์ที่อยู่ในนี้เก็บเข้าไปใน harddisk โดยอัตโนมัติ ซึ่งเราสามารถจะตั้งค่าฟิลเตอร์หรือว่าประเภทไฟล์ที่เราต้องการได้นะครับสำหรับใครที่เป็นช่างภาพก็อาจจะต้องการแค่ไฟล์ที่เป็น JPEG หรือว่าไฟล์ที่เป็น .raw นะครับซึ่งเราก็ไป setup ในตัวโปรแกรมหรือว่าหน้าเว็บไซต์ของเขาได้เลย ไม่เห็นจะต้องมีคอมพิวเตอร์หรือว่าพกโน้ตบุ๊กมาทำงานเลย เราจะปิดท้ายเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยเรื่องของการใช้ NAS ในการจำลองทำเป็นเซิร์ฟเวอร์เพื่อเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาให้เราสามารถทดลองทดสอบได้นะครับ ซึ่ง WordPress เองเนี่ยจะต้องมีการติดตั้งฐานข้อมูลหรือว่า Database มันก็จะมี service ต่างๆ รองรับด้วยในตัวของ NAS เอง ซึ่งก็แค่ดาวน์โหลดมาติดตั้ง บางครั้งบางตอนเองเนี่ยผมต้องการจะปรับแต่งหน้าเว็บ แต่ก็ไม่อยากจะไปรันบนเซิร์ฟเวอร์จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามัน error ขึ้นมาผู้ใช้งานเว็บไซต์ของเราจริงๆ จะเกิดอาการ error ไปด้วย ไอหน้าเว็บของเราเนี่ยมันก็สามารถเข้าถึงได้ ทุกๆ อุปกรณ์ที่อยู่ในวงแลนเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเราเองเนี่ยเป็นฝ่ายข่าว เราต้องการจะให้ฝ่ายออกแบบเนี่ยเขาดูหน้าเว็บ เราก็แค่ส่ง URL ให้เขาดู แค่มันต่างตรงที่ไม่ได้ไปออนไลน์สู่สายตาคนอื่นแค่นั้นเองนะครับ โอเค เราจะพามาดูที่ห้องแรกนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องตัดต่อคลิปวิดีโอรายการมือถือนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เองคือเครื่องที่ใช้ตัดต่อวิดีโอ เราจะเก็บไฟล์ทั้งหมดที่ต้องใช้ไว้ในเครื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องที่สำคัญมากที่สุด เราจะโหลดไฟล์ที่ต้องใช้ เช่น ไฟล์จากกล้องวิดีโอนะครับ ถามว่ามี NAS แล้วดียังไง เรื่องแรกก็คือเราสามารถที่จะแบ่งปันไฟล์ที่คนอื่นคาดว่าน่าจะใช้นะครับ อัปโหลดไฟล์รูปภาพขึ้นไปเก็บไว้บน NAS ซึ่งมันไม่เสียเวลาเลย ระยะเวลาการอัปโหลดมันใกล้เคียงกับการใช้เอาไปเก็บไว้บน cloud คอมพิวเตอร์อย่างพวก Google Drive หรือว่า Dropbox มาก ๆ ความเร็วมันประมาณนั้นเลยครับ มันง่ายกว่าการที่เราจะไปดาวน์โหลดทีละเครื่อง อย่างเช่นโน้ตบุ๊กเครื่องที่ 1 คอมพิวเตอร์เครื่องที่ 2 หรือว่ามือถือเครื่องที่ 3 ซึ่งวิธีเดิมๆมันอาจจะเสียเวลาสำหรับใครที่ซีเรียสในเรื่องของข้อมูลความลับนะครับ หรือว่าสิ่งที่ยังเปิดเผยสู่สาธารณะไม่ได้ อย่างเช่นแพลตฟอร์ม YouTube Vimeo Twitch อะไรประมาณนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีฝ่ายอื่นๆ ที่เขาอยากจะตรวจไฟล์วิดีโอของเราก่อนที่จะถูก Public หรือว่าถูกออนไลน์ออกไปเนี่ย เราก็สามารถเอาไฟล์ Master หรือว่าคลิปวิดีโอที่ตัดต่อเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปเก็บไว้บน NAS นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยปลายทางเราสามารถที่จะกดเล่นวิดีโอผ่านระบบ network ภายในออฟฟิศได้เลยทันทีนะครับ ซึ่งเวลาเราดูแล้วเนี่ยมันก็เป็น resolution ที่ถูกต้อง bitrate ก็คือไฟล์ต้นฉบับเลย ไม่ได้ถูก resize ไม่ได้ถูกแปลงไฟล์มานะครับ มันสามารถใช้มอนิเตอร์เช็คได้ 100%เสมือนว่าเรามีไฟล์นั้นๆอยู่จริง เราจะพามาดูกันที่มุมที่2นะครับ มุมนี้เองเนี่ยจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับบทความบนเว็บไซต์นะครับ ทั้งข่าวทั้งการรีวิว ซึ่งในมุมนี้เองเนี่ยจะต้องการไฟล์ที่มาจากส่วนอื่นค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับ อย่างเช่น รูปภาพที่ไปถ่ายงานอีเวนต์วันนี้นะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอ insert บางส่วนที่ต้องเอามาจากฝ่ายตัดต่ออีกห้องหนึ่งเนี่ย แต่เราสามารถปรับเปลี่ยนด้วยวิธีง่ายๆ ก็คือ เราใช้มือถือ Android นั้นๆ หรือว่ามือถือที่เป็น iOS นั้นๆ เนี่ยทำการใช้แอปพลิเคชัน DS File นะครับ แล้วก็กดแชร์ขึ้นมาใน NAS Network ของ Office เล็กๆ ของเราได้เลยนะครับ ระบบเดิมๆ ที่เราเคยใช้เนี่ย เราใช้ผ่าน service ของ Google นะครับ ก็คือ Google Drive และเราก็ซื้อพื้นที่เพิ่มในแต่ละปีนะครับ เราก็จ่ายกันทุกๆ ปีอยู่แล้ว แต่คราวนี้เนี่ยมันมีข้อเสียที่เยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะเล่าคร่าวๆแล้วกัน อย่างแรกเลย Google Drive จะไม่สามารถใช้งานได้แบบสะดวกคล่องแคล่วผ่านระบบของ iOS นะครับ ทั้ง iPhone แล้วก็ iPad เลย คือการที่ เราจะสามารถดาวน์โหลดหลาย ๆ ไฟล์พร้อม ๆ กัน อันนี้มันทำไม่ได้ เราจะต้องไปทำงานผ่าน Third Party อย่างแอปพลิเคชัน Document ใครที่ยังไม่เคยใช้แอปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาแชร์กันนะว่าตัวนี้เนี่ยมันปลดล็อกหลาย ๆ ความสามารถของ Google Drive ใน iOS อีกเยอะเลย แต่จริง ๆ คลิปนี้ไม่ได้มาเล่าเรื่องของ Document นะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของข้อเสีย Google Drive ต่อ เรื่องต่อมาก็คือเวลาเราโหลดไฟล์จำนวนมาก ๆ ผ่าน Google Drive เนี่ยไม่ว่าจะเป็นผ่านทางหน้าเว็บ หรือผ่านทางมือถือ Android ที่มันสามารถทำงานได้อยู่แล้วเนี่ย Google จะทำการ zip ไฟล์นั้นๆก่อน ซึ่งเราจะต้องรอมันโหลดนานมากๆ ผมก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าคอมพิวเตอร์ที่มีความเร็วระดับโลกอย่างของ Google เนี่ยนะทำไมมัน zip ไฟล์โคตรนานเลย แล้วมันไม่ได้นานอย่างเดียวครับ บางครั้งเนี่ยมัน error ด้วย และบางครั้งไฟล์ก็มาไม่ครบด้วย นี่ทำให้ความน่าเชื่อถือของระบบ Google Drive มันลดลง ทำให้หลังๆเนี่ยเราไม่อยากจะฝากชีวิตหรือว่าฝากงานไว้กับ Google Drive อีกแล้ว ทั้งๆที่เราเสียเงินให้เขานะครับ ซึ่งยังไม่จบเพียงแค่นั้นนะ คือไอ้ Google Drive เนี่ยเวลาเราจะแชร์ไฟล์ไปให้คนอื่น เราจะต้องกรอกอีเมลของคนนั้นๆด้วย ซึ่งในออฟฟิศเราเนี่ยมันก็จะมีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลอยู่หลายคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราพลิกมาใช้ NAS Network บ้างล่ะ ในบ้านของเราเนี่ยเนื่องด้วยว่ามันมีระบบส่วนกลางอยู่แล้ว เราสามารถเอาไฟล์โอนถ่ายไปเมื่อไหร่ก็ได้ หรือโหลดกลับมาในเครื่องเราเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีอีเมล แต่ขอแค่มี ID ที่เราสามารถ generate ได้นะครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับทีมงานในออฟฟิศของเราได้เลย ซึ่งมันก็เป็นข้อดีกว่า แล้วผมรู้สึกว่าการทำงานร่วมกับระบบ Android กับ iOS เนี่ยมันทำให้มันเชื่อมต่อถึงกันได้ดีมากขึ้นนะครับผ่านไอ้ส่วนกลางตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันที่ส่วนที่ 3 นะครับ ก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องหลักเครื่องนี้แหละ มันคือเครื่องที่เราใช้ทำการตัดต่อรายการที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่ ก็คือเป็น part ของผมแล้วนะครับ ซึ่งอีกส่วนสำคัญหนึ่งที่เราใช้ทำงานจากเครื่องเครื่องนี้ก็คือ ไว้คุยงานกับลูกค้านะครับ ทั้งผ่าน Gmail นะครับ ทั้งผ่าน Line เราคุยงานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันอาจจะมีไฟล์ที่เราจะต้องโหลดเก็บไว้ อย่างเช่นรูปภาพวิดีโอ หรือว่าสเปคที่ลูกค้าอยากจะให้พูดนะครับ รวมถึงสคริปต์ที่เราส่งตรวจ เมื่อผ่านแล้วเราก็สามารถโหลดเข้าไปไว้ใน iPad เพื่อที่จะใช้ทำการถ่ายทำรายการได้เลยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเหมือนกับ solution อื่นๆ ก็คือโยนเข้าไปไว้ใน NAS ได้เหมือนกันนะครับ เป็นยังไงครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นแบบที่ผมบอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับห้องถ่ายทำนี้เองเนี่ยก็เป็นห้องที่อยู่คนละส่วนกับการตัดต่อนะครับ คือมันไม่ได้เป็นห้องต่อกันยาวๆ เวลาเรามีไฟล์อะไรที่จะต้องส่งหากันเนี่ยเราก็จะต้องไปโหลด แล้วก็เดินขึ้นมาชั้น 2 แล้วก็มาเปิดในห้องห้องนี้นะครับ หรือเดิมก็คือการใช้ Google Drive นั่นเอง แต่มาวันนี้เองเนี่ยเราสามารถใช้ iPad เปิดสคริปต์ที่ผมเขียนเอาไว้ในคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วมันสามารถ run ไฟล์สดๆ ได้ตลอดเวลา ซึ่งเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาไฟล์วิดีโอนั้นๆ หรือว่า footage นั้นๆเนี่ยเอามาเก็บไว้ในโทรศัพท์ของเราให้มันเปลืองพื้นที่อะเนาะสรุปสุดท้ายกันดีกว่านะครับผมพูดคำว่า NAS บ่อยมากๆเลยจริงๆ เราควรมีรางวัลนะว่าผมพูดคำว่า NAS ไปกี่คำแล้วเดี๋ยวมีอะไรมาแจกสำหรับใครนะครับที่กำลังหาข้อมูลแล้วตัดสินใจได้แล้วว่า ผมอยากจะซื้อรุ่นนี้เหลือเกินเนี่ย ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคนที่เหมาะสำหรับการใช้งาน NAS เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่ต้องแลกเปลี่ยนไฟล์กันบ่อยๆ อย่างเช่น หากว่าเราเป็นครอบครัวที่ไปเที่ยวกันทุกๆ สัปดาห์ พ่ออาจจะมีรูปภาพที่เก็บไว้ประมาณนึง แม่มีรูปภาพประมาณนึง ลูกชายอาจจะมีคลิปวิดีโอที่ถ่ายด้วยมือถือไว้ประมาณนึง แล้วต้องการส่งหากันเพื่อที่พ่อจะเอาไปอวดคนที่บ้าน แม่อาจจะเอาไปอวดกับคุณตาคุณยายในแอปพลิเคชัน Line อะไรประมาณนี้ หรือเราเองต้องการจะเอารูปเท่ๆที่พ่อถ่ายไว้เอาไปอวดใน IG เราก็ให้ทั้ง 3 คนเนี่ยแหละครับ เอาไฟล์อัปโหลดขึ้นไปบน NAS ใครเลือกจะโหลดไฟล์ของใครก็แล้วแต่เลย เพราะว่ามูลค่าเครื่องของมันมันก็เป็นหมื่นบาทแล้วเนาะ ยังไม่รวมค่า harddisk นะครับ อันนั้นเราจะต้องไปซื้อเพิ่มเอาเอง และสำหรับใครนะครับที่ทำออฟฟิศเล็กๆ หรือว่าธุรกิจที่ไม่ได้มี user เยอะขนาดนั้นเนี่ย ผมมองว่าสเปคระดับนี้เนี่ยที่เป็นเซตเริ่มต้นก็คุ้มค่าดีสำหรับเงินที่เราเสียไป การใช้งานเนี่ยไม่ยากเพราะเป็นระบบ Centralized Management System คือไม่ต้องมีความรู้ด้าน IT ก็สามารถตั้งค่าสิทธิ์การเข้าถึงและใช้งานของ User ได้ แล้วมันก็ยังสามารถรองรับ storage ได้ค่อนข้างเยอะ และถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลสำคัญแบบลับมากๆเนี่ย มันก็ยังมีฟีเจอร์ในการเข้ารหัสไฟล์นั้นๆไว้อีกด้วยนะครับ สามารถหาซื้อได้กับตัวแทนจำหน่ายและเว็บไซต์ช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปได้ เช่น Shopee หรือว่า Lazada เราก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับร้านค้าใกล้บ้าน สามารถคลิกลิงก์ใน description ได้เหมือนกันเป็นเว็บไซต์ของทาง synology เลย น่าจะเป็นจุดน่าสนใจมากที่สุดสำหรับการลงทุน 10,000 บาท เพื่อให้บ้านเราหรือว่าออฟฟิศเรา มันมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ แล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตมากขึ้นครับสำหรับผู้ใช้งานเริ่มต้นในบ้านสามารถซื้อรุ่น J Series หรือ DS220J เป็น Media Hub เพื่อใช้ในบ้านก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Plus เนี่ยจะรองรับการใช้งานครอบคลุมและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นการใช้ในการ backup ไฟล์ ตรงนี้แหละคือความพิเศษของรุ่นที่เรามารีวิวในวันนี้ ผมทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีคำถาม คอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมื่อมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้ ให้เราถ่ายมากี่นาทีอ่ะผมอยากรู้อ่ะ <laughs> ชั่วโมงหนึ่งมั้ง